โรนัลโดและเมสซี่สองตำนานผู้เขียนประวัติศาสตร์ลูกหนังโลกในประวัติศาสตร์ฟุตบอลสมัยใหม่แทบไม่มีการแข่งขันใดที่ถูกพูดถึงมากเท่ากับการแข่งขันระหว่างคริสเตียโนโรนัลโดและลิโอเนลเมสซี่สองยอดนักเตะที่ยกระดับกีฬาฟุตบอลให้ไปไกลกว่าเดิมทั้งคู่กลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยความยิ่งใหญ่ความทุ่มเทและความเป็นมืออาชีพที่ไม่มีใครเทียบได้หากเราพูดถึงนักเตะทั้งสองคนก็ดูเหมือนว่าจะมีเส้นทางการก้าวสู่ความเป็นตำนานที่มีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดลิโอเนลเมสซี่ถูกยกให้เป็นอัจฉริยะโดยกำเนิดเมสซี่เป็นตัวแทนของพรสวรรค์ที่หาตัวจับได้ยากการควบคุมบอลที่เหมือนกับมีกาวติดอยู่ที่เท้าการเลี้ยงบอลหลบคู่แข่งอย่างนุ่มนวลและการมองเกมที่เหนือกว่าคนอื่นทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่เล่นฟุตบอลได้เป็นธรรมชาติที่สุดเท่าที่โลกเคยเห็นตลอดเส้นทางอาชีพเมสซี่คว้าแชมป์มาแล้วนับไม่ถ้วนรวมถึงบัลลงดอร์8สมัยส่วนคริสเตียโนโรนัลโดเขาคือสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่นในขณะที่เมสซี่เป็นอัจฉริยะโรนัลโดคือภาพแทนของความพยายามอันไม่มีที่สิ้นสุดร่างกายที่สมบูรณ์แบบความทุ่มเทในการฝึกซ้อมและสภาพจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ทำให้เขากลายเป็นต้นแบบของนักกีฬาในยุคใหม่โรนัลโดคว้าแชมป์รายการใหญ่ทั้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรอัลมาดริด ยูเวนตุสและทีมชาติโปรตุเกสนอกจากนั้นเขาก็ยังเป็นนักเตะที่ยิงประตูได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลในระดับทีมชาติและยังคงยืนระยะในระดับสูงมาอย่างยาวนานถึงแม้ทั้งคู่จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันแต่ความต่างนั่นเองที่ทำให้การแข่งขันระหว่างพวกเขามีความพิเศษ การเผชิญหน้ากันในลาลิก้าหลายปีคือช่วงเวลาที่ทั้งโลกต้องจับตามองพวกเขาถือเป็นผู้สร้างมาตรฐานใหม่ให้วงการฟุตบอลและต่างผลักดันซึ่งกันและกันทั้งเมสซี่และโรนัลโดต่างก็ผ่านช่วงขาขึ้นขาลงความกดดันและการเปรียบเทียบที่ไม่มีวันจบสิ้นแต่เมื่อมองย้อนกลับไปการแข่งขันของทั้งคู่ก็ได้สร้างยุคทองของฟุตบอล ที่อาจไม่มีวันกลับมาเกิดซ้ำอีกไม่ว่าคุณจะเชียร์ใครสิ่งหนึ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันก็คือเราโชคดีที่ได้เกิดมาในยุคที่มีทั้งเมสซี่และโรนัลโดผลการจับฉลากแบ่งกลุ่มฟุตบอลโลก 2026 ได้สิ้นสุดลงแล้วทำให้ทีมชาติอาร์เจนตินาของลิโอเนลเมสซี่และทีมชาติโปรตุเกสของคริสเตียโนโรนัลโดสามารถเริ่มวางแผนเส้นทางสู่ความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์ครั้งสำคัญนี้ได้แล้วฟุตบอลโลก 2026 ซึ่งจะจัดขึ้นในทวีปอเมริกาเหนือช่วงซัมเมอร์ปีหน้าอาจเป็นเวทีที่ทำให้เมสซี่และโรนัลโดสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นผู้เล่นกลุ่มแรกที่ลงแข่งขันในฟุตบอลโลกถึง 6 สมัยโดยทั้งคู่เริ่มต้นเส้นทางในเวทีระดับโลกตั้งแต่ยังเป็นดาวรุ่งในปี 2006 และมีเส้นทางในฟุตบอลโลกทุกครั้งนับแต่นั้นเป็นต้นมา แม้โรนัลโดจะประสบความสำเร็จในระดับทวีป คว้าแชมป์ยูโรและยูฟ่าเนชั่นลีก 2 สมัย แต่ผลงานในฟุตบอลโลกกลับไม่เป็นไปตามเป้าหมาย เขาไม่สามารถทำประตูหรือแอสซิสต์ในรอบน็อกเอาท์ฟุตบอลโลกได้เลย ในการลงเล่น 2 ครั้งที่ผ่านมา โปรตุเกสเคยสร้างผลงานยอดเยี่ยมในฟุตบอลโลก 2006 ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์แรกของโรนัลโดในฐานะนักเตะวัยเพียง 21 ปี โดยทีมสามารถทะลุเข้าถึงรอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ ทว่าหลังจากนั้นกลับเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง ตั้งแต่การตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายในปี 2010 และ 2018 ไปจนถึงการตกรอบแบ่งกลุ่มแบบช้ำใจในบราซิลปี 2014 ครั้งล่าสุดโปรตุเกสสามารถทะลุเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศได้ แต่ประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือการที่คริสเตียโน โรนัลโดถูก drop เป็นตัวสำรองในรอบน็อกเอาท์แม้เขาจะถูกลงสนามในฐานะตัวสำรอง แต่ก็ไม่อาจพาทีมกลับมาพลิกสถานการณ์เอาชนะโมร็อกโกทีมม้ามืดประจำทัวร์นาเมนต์ได้ อีกฝั่งหนึ่งลิโอเนล เมสซี่ต้องผ่านเส้นทางที่เต็มไปด้วยความยากลำบากตลอด 16 ปีแรกของการเล่นในทีมชาติชุดใหญ่ อาร์เจนตินาเคยพลาดท่าพ่ายในรอบชิงชนะเลิศโคปาอเมริกาถึง 3 ครั้ง และพลาดแชมป์โลกในปี 2014 ก่อนที่เขาจะได้สมหวังในที่สุดหลังจากพาทีมคว้าแชมป์โคปาอเมริกา 2021 ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ความสำเร็จยังคงไหลมาอย่างต่อเนื่อง อาร์เจนตินาสามารถป้องกันแชมป์โคปาอเมริกาได้อีกครั้งในปี 2024 ต่อเนื่องจากการคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์ทำให้ยุคทองของเมสซี่ยิ่งชัดเจนยิ่งขึ้น แม้ปัจจุบันเมสซี่วัย 38 ปีเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ 8 สมัยจะยังไม่ยืนยันชัดเจนว่าเขาจะลงเล่นในฟุตบอลโลก 2026 เพื่อป้องกันแชมป์หรือไม่ แต่มีความเป็นไปได้สูงว่าเขาจะอยู่ในทีม หากสภาพร่างกายยังฟิตและพร้อมลงสนาม น่าสนใจว่าแม้เมสซี่และโรนัลโดจะโดดเด่นในระดับทีมชาติมาเกือบ 2 ทศวรรษ แต่ทั้งคู่กลับเผชิญหน้ากันในระดับนานาชาติเพียง 2 ครั้งเท่านั้น และทั้ง 2 ครั้งเป็นเพียงเกมกระชับมิตรในปี 2011 และ 2014 ที่สำคัญคือโปรตุเกสและอาร์เจนตินาไม่เคยพบกันในการแข่งขันอย่างเป็นทางการเลย ไม่ใช่แค่ในยุคเมสซี่โรนัลโดแต่รวมถึงตลอดประวัติศาสตร์ของทั้งสองทีมด้วย ขณะที่ 2 ตำนานลูกหนังอย่างเมสซี่และโรนัลโดกำลังเตรียมตัวสำหรับฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายในอาชีพคำถามที่แฟนบอลทั่วโลกต่างตั้งตารอก็คือ โชคชะตาจะนำพาให้ทั้งคู่ได้เผชิญหน้ากันบนเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งสุดท้ายหรือไม่ เพื่อไขคำตอบนี้เราได้สำรวจเส้นทางที่เป็นไปได้ ซึ่งอาจนำไปสู่การดวลแข่งอันเป็นประวัติศาสตร์ระหว่าง2ซุปเปอร์สตาร์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุคมาเริ่มกันที่สถานการณ์ที่ 1 การพบกันในรอบก่อนรองชนะเลิศอาร์เจนตินาและโปรตุเกสถูกจับให้อยู่ในกลุ่ม J และ K ตามลำดับ โดยมีรายละเอียดดังนี้ กลุ่ม J อาร์เจนตินาประกอบไปด้วยอีก 3 ทีมคือออสเตรีย แอลจีเรีย และจอร์แดน กลุ่มนี้ถือว่าน่าสนใจและมีความท้าทายพอสมควร แต่ยังอยู่ในระดับที่อาร์เจนตินามีศักยภาพคว้าแชมป์กลุ่มได้ ส่วนกลุ่ม K ของโปรตุเกส ประกอบไปด้วยอีก 3 ทีมคือโคลอมเบีย อุซเบกิสถาน และทีมจากรอบเพย์ออฟ แม้โคลอมเบียจะเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่ง แต่โปรตุเกสก็ยังเป็นทีมเต็งในสายนี้ หากทั้งอาร์เจนตินาและโปรตุเกสคว้าแชมป์กลุ่มของตนเอง ซึ่งมีโอกาสความเป็นไปได้สูง เส้นทางของพวกเขาจะมาบรรจบกันในรอบก่อนรองชนะเลิศ โดยมีข้อแม้ว่าทั้งคู่ต้องผ่านรอบ 32 ทีมสุดท้าย และรอบ 16 ทีมสุดท้ายมาก่อน สถานการณ์ที่ 2 การพบกันเร็วกว่าที่คิดในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ถ้าหากทั้งอาร์เจนตินาและโปรตุเกสไม่สามารถคว้าแชมป์กลุ่มของตนได้ และต่างจบด้วยตำแหน่งรองแชมป์กลุ่ม ผลลัพธ์อาจทำให้เรามีโอกาสเห็นการดวลกันของทั้งสองตำนานเร็วมากขึ้น โดยทั้งสองทีมจะต้องลงเล่นรอบ 32 ทีมสุดท้ายก่อน หากทั้งคู่เอาชนะในรอบ 32 ทีมสุดท้ายตามที่คาดหมาย พวกเขาจะพบกันในรอบ 16 ทีมสุดท้ายวันที่ 6 กรกฎาคมที่เมืองดัลลัส ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เร็วที่สุดที่เมสซี่และโรนัลโดจะได้เผชิญหน้ากันในทัวร์นาเมนต์นี้ สถานการณ์ที่ 3 การดวลกันในความใฝ่ฝันของแฟนบอลทั่วโลก คือการดวลกันในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลก อีกหนึ่งความเป็นไปได้ที่แฟนบอลทั่วโลกลุ้นมากที่สุดก็คือการได้เผชิญหน้ากันของเมสซี่และโรนัลโดในรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งอาจกลายเป็นจุดสูงสุดของมหากาพย์การแข่งขันระหว่างสองตำนานลูกหนังที่ยืนยาวร่วม 2 ทศวรรษ หากอาร์เจนตินาได้อันดับ 1 ของกลุ่มและโปรตุเกสได้อันดับ 2 หรือสลับกันทั้งสองทีมจะถูกจัดให้อยู่คนละสายของผังการแข่งขันรอบน็อกเอาท์ทำให้พวกเขาจะไม่พบกันเลยจนกว่าเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ จุดหมายปลายทางคือสนามในรัฐนิวเจอร์ซีย์วันที่ 19 กรกฎาคม ซึ่งอาจกลายเป็นเวทีแห่งการปิดตำนานของเมสซี่และโรนัลโดอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่แฟนบอลจะคาดหวังได้ ส่วนสถานการณ์ที่ 4 เป็นความเป็นไปได้ที่มีความซับซ้อน คือการพบกันในรอบ 32 ทีมสุดท้ายในกรณีที่มีความสุดโต่งโดยรูปแบบการแข่งขันฟุตบอลโลกที่ขยายจำนวนทีมทำให้มีโอกาสที่ทีมอันดับที่ 3 บางทีมจะยังสามารถผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ได้ แม้จะเป็นไปได้ยากสำหรับทีมระดับอาร์เจนตินาหรือโปรตุเกสแต่ทางทฤษฎีแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ อย่างไรก็ตามหากทั้งอาร์เจนตินาและโปรตุเกสจบอันดับ 3 ของกลุ่มตนเองพร้อมกัน ตารางการแข่งขันที่ซับซ้อนอาจจับพวกเขาให้พบกันตั้งแต่รอบ 32 ทีมสุดท้ายที่แอตแลนตา ถึงแม้ความเป็นไปได้นี้จะอยู่ในระดับที่แทบเป็นศูนย์เมื่อเทียบกับศักยภาพของทั้งสองทีม แต่ก็ยังถือเป็นหนึ่งในฉากที่สามารถเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าสถานการณ์ใดจะเกิดขึ้น ความหวังของแฟนบอลทั่วโลกก็ยังคงเหมือนเดิม คือการได้เห็นเมสซี่และโรนัลโดเผชิญหน้ากันบนเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อปิดฉากมหากาพย์การแข่งขันแห่งยุคให้สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่โลกฟุตบอลจะมอบให้ได้ และนี่ก็คือเรื่องราวของวันนี้ครับ หากชอบคลิปกดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ